มาดูเรื่องราวของเหตุการณ์หกโจนะคะที่เป็นวัยรุ่นชายหญิงค่ะคึกคะนองนะคะทำคลิปออกมาเต้นโชว์กลางสี่แยกไฟแดงซึ่งเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานี่แหละค่ะ นี่เป็นคลิปวิดีโอนะคะที่ได้มีการแชร์กันในกลุ่มโซเชียลหลังจากที่พบว่าคลิปนี้มีกลุ่มวัยรุ่นชายห้าคนลงไปเต้นกันกลางถนนบริเวณสี่แยกไฟแดงในพื้นที่ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะซึ่งเป็นสี่แยกไฟแดงใหญ่ถนนสายเอเชียตัดกับถนนเพชรเกษมช่วงเกิดเหตุก็ประมาณสองทุ่มของคืนวันที่สิบสี่มิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งก็เป็นคืนสุดท้ายของการประกาศยกเลิกเคอร์ฟิวและกลายเป็นกระแสที่ถูกวิจารณ์ในแง่ลบอย่างหนักค่ะเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายและก็สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งมีคลิปหกวัยรุ่นที่ออกมาเต้นกลางสี่แยกในพื้นที่ตำบลคลองหวะขอไปค่ะในพื้นที่คลองหวะของบ้านพรุหาดใหญ่มาแล้วเมื่อคืนวันที่สิบสามมิถุนายนและก็ถูกตำรวจเรียกตัวมาดำเนินคดีเปรียบเทียบปรับไปเรียบร้อยแล้วและกรณีก็เช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าล่าสุดในวันนี้นะคะกลุ่มวัยรุ่นทั้งห้าคนที่ลงไปเต้นกลางถนนรวมทั้งวัยรุ่นหญิงอีกหนึ่งคนที่เป็นคนถ่ายคลิปซึ่งอายุยังอยู่ระหว่างเพียงแค่ สิบสามถึงสิบห้า ปีผู้ปกครองค่ะได้แอบพาเข้าพบกับทางตำรวจนะคะพร้อมกับการรับทราบข้อหาในการดำเนินคดีเนื่องจากมีความผิดตามกฎหมายโดยวัยรุ่นทั้งหกคนเพราะว่าเป็นวัยรุ่นที่อยู่ในพื้นที่ของชุมชนคลองเตยอำเภอหาดใหญ่และให้การรับสารภาพโดยบอกว่าในคืนเกิดเหตุขับรถมอเตอร์ไซค์ค่ะไปส่งเพื่อนที่ตำบลทุ่งตำเสาในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาไปด้วยกันทั้งสิ้นเจ็ดคน โดยเป็นชายห้าคนและก็หญิงสองคนขากลับเมื่อมาถึงสี่แยกไฟแดงควนลังค่ะก็รู้สึกนึกสนุกชวนกันไปเต้นกลางสี่แยกเพลงคิดอะไรอยู่ในจังหวะที่รถจอดติดไฟแดงอยู่แล้วก็นำมาโพสต์ในกลุ่ม แต่ปรากฏว่าคลิปนี้มันดันหลุดไปอยู่ในโลกโซเชียลค่ะจนมีการแชร์ต่อๆกันเป็นจำนวนมากดังกล่าวทั้งนี้วัยรุ่นคนหนึ่งยอมรับว่าสาเหตุที่ลงไปเต้นกลางสี่แยกเพราะต้องการเลียนแบบการเต้นในโซเชียลโดยท้าเรียกยอดไลค์และก็ยอดวิวหากเกินสี่ร้อยครั้งพวกตัวเองก็จะออกไปเต้นกลางสี่แยกบ้างแล้วก็ปรากฏว่ายอดไลค์ยอดวิวเกินสี่ร้อยครั้งนะคะจึงต้องลงไปเต้นตามที่มีการท้าทายเอาไว้ แต่ก็ได้ลบคลิปดังกล่าวออกไปแล้วเพราะว่ากลัวจะถูกจับหลังเห็นข่าวกลุ่มวัยรุ่นหกคนที่ไปเต้นถูกจับกุมแล้วก็พร้อมกับออกมาขอโทษสังคมและไม่ต้องการให้ใครเอาไปทำตาม ด้านพ่อแม่ของวัยรุ่นคนหนึ่งบอกค่ะว่าขอให้เรื่องนี้เป็นบทเรียนกับวัยรุ่นคนอื่นๆสิ่งที่คิดว่าเป็นเรื่องเล็กและก็ทำแล้วสนุกทำไปด้วยความคึกคะนองขาดวุฒิภาวะอาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองสังคมและครอบครัวหากจะเต้นก็ไปเต้นที่สนามฟุตบอลหรือว่าสนามกีฬาซึ่งไม่ใช่ทำให้ใครเดือดร้อนเพราะหากเป็นคดีความแล้วก็จะติดตัวไปตลอดด้านของพันตำรวจเอกอภิชาติวรรณโกผู้กำกับโรงพักหาดใหญ่เปิดเผยว่าวัยรุ่นทั้งหกคนค่ะต้องถูกดำเนินคดีในฐานความผิดเกี่ยวข้องโดยไม่ละเว้นซึ่งทางพนักงานสอบสวนจะทำการสอบสวนและแจ้งข้อหาอีกครั้ง อย่างไรก็ตามวัยรุ่นทั้ง หก คนอาจถูกดำเนินคดีเหมือนกับวัยรุ่นที่เต้นกลางสี่แยกไฟแดงในพื้นที่คลองหวะที่ถูกเรียกตัวมาก่อนหน้านี้นะคะซึ่งถูกดำเนินคดีตามมาตรา สามแปดห้า ผู้ใดโดยไม่ได้รับอนุญาตอันชอบด้วยกฎหมายกีดขวางทางสาธารณะจนเป็นอุปสรรคต่อความปลอดภัยหรือความสะดวกในการจราจรก็จะต้องถูกดำเนินคดีระวังโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทและมาตรา สามเจ็ดศูนย์ ผู้ใดส่งเสียงทำให้เกิดเสียงหรือว่ากระทำความอื้ออึงโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะก็จะต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทด้วยไปฟังเสียงของพ่อแม่ผู้ปกครองวันนั้นที่เข้ามาพาบุตรหลานมามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ค่ะ
ครับในส่วน
ให้ ตัวเองและครอบครัวเดือดร้อน เพราะว่าอนาคตของเด็กๆก็ยังอีกไกลใช่ไหมคะ แต่เด็กๆเหล่านี้ก็คิดว่าก็ผ่านการอบรมสั่งสอนจากครอบครัวระดับหนึ่งแล้ว แต่มันอยู่ที่ตัวของเด็กด้วย แต่วันนี้ก็ขอบคุณทั้งขบวนการและในการร่วมมือของเจ้าหน้าที่ที่นี่ แล้วก็ครอบครัวต่างๆ ที่สามารถที่จะมาช่วยแล้วก็ร่วมมือกันในการแก้ปัญหาในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ ชีวิตของของเราทุกคนด้วยที่ที่ได้ได้มีโอกาสในการที่จะช่วยเหลือเขานะคะ แล้วก็คิดว่าสังคมก็ควรที่จะให้โอกาสเขา จะบอกว่าเด็กๆรู้เท่าไม่ถึงการ ก็คงไม่ใช่ทั้งหมด แต่เด็กๆรู้ แต่เพียงแค่คิดไม่ถึงว่าเรื่องมันจะ มีผลไปถึงระดับไหนนะคะ คิดว่าครั้งนี้ก็เป็นประสบการณ์ของเขา และก็อยากให้โอกาสกับเขา เพราะสิ่งเหล่านี้แม้จะเป็นการเต้นที่มันไม่ถูกต้อง แต่เด็กเหล่านี้ยังคงที่จะต้องมีการดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้ร่วมกับสังคมต่อไปนะคะ ก็อยากจะให้ ทั้งขอโทษแล้วก็ให้กำลังใจน้องๆด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทีมงานขอบคุณพี่ตำรวจขอบคุณผู้กำกับด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ